สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับงวดวันที่ 30 เนาะ 30 พฤษภาคม 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะดูผลของวันที่ 27 กันก่อนนะคะ วันที่ 27 นะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 531096 นะคะ 531096 แอดสรุปทั้ง 6 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า6 ตัว 5 ตัวแล้วก็ 4 ตัวเนาะส่วน 3 ตัวบนเหมือนกันนะคะ ผลที่ออกก็คือ 531096 5 ไม่มีเนาะ3 มานะคะ 1 แอดหลุดเนาะ0 ไม่มี 9 มา 6 มานะคะ ขาด 5 0มา 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋ามา 3 ตัวเนาะ ส่วนตัวเจาะนะคะล่างของ 4 ตัวก็คือล่างของ 6 ตัวก็คือ 53 นะคะ 53 แอดหลุดไปนะคะ ล่างของ 5 ตัวก็คือ 31 แอดสรุปหมดนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ ล่างของ 4 ตัวก็คือ 10 ส่วน 3 ตัวบน 096 นะคะ 96 มาในชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ 3 ตัวเนาะถ้าตรงนี้เป็น 0 เรายังจะได้ตูดนะคะ พี่น้องจ๋าเสียดายมากเลย ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเนาะเราไปกันต่อในวันที่ 30 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ แอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็ นำมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ มาดูกันนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี 8 มี 1 มี 5 นะคะ 4 2 แล้วก็ 9 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมเนอะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ ตัวเด่นก็จะมี8นะคะมี5แล้วก็มี1นะคะ อันนี้คือเด่นสุดในตารางเนาะเผื่อพี่ๆอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่นะคะ ก็จะมี81 85 89นะคะ ส่วน5ก็จะมี51 56 54นะคะเอาแอดไม่ได้เรียงให้เด้อพี่น้องจ๋า มาดูชุดกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ชุดกันนะคะแอดก็จะมี42 29 84 19นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเดี๋ยวค่อยดูชุด3ตัวเนาะแนวทางอาจจะหลายตัวนะคะพี่ๆจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเนาะ ตัวที่แอดเน้นก็จะเป็น85 89 89นี่เป็น86ด้วยนะคะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะอย่าลืมกลับหัวนะคะ51นะคะแล้วก็56หรือ59ส่วนในชุดกันเนาะ ชุดกันนะคะ19หรือ16แล้วก็42นะคะ ส่วนชุด3ตัวเนาะเรามาดูกันนะคะ ส่วนชุด3ตัวนะคะ1 8 5 9 5 6แล้วก็2 1 9เนาะ3คู่ก็พอเนาะพี่น้องจ๋า219นี้ก็กลับกันเองนะคะ3ตัวเนาะอย่าลืมกลับนะคะ แอดเขียนไว้ด้วยดีกว่า หรือ216นะคะหรือ59 559ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าหากไม่แชร์ก็ขอให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ